สวัสดีค่ะ
แรปเตอร์แรปเตอร์
ขอต้อนรับเข้าสู่
โอ้ใส่ชุดลงขี้ตม
เอ้าพี่แอนได้ไร
แอน
กุ้งยี่สายนี่นะบ่แอน
นี่หอมมาปล่อย เอามาปล่อย
กุ้งทะเลน่ะ
กุ้งทะเลเหรอ กุ้งเคฟิช กุ้งเคฟิช
โอ้
กุ้งอยู่ในสระเหรอ
โอ้กุ้งนี่มันอยู่ในน้ำจืดบ่
เออ เฮ้ยจังอุ้ย
ว้าแม่น
เป็นตาไปปิ้งกินเนาะ เอาแอนมันอยู่ในน้ำนั่นเหรอ
ได้
ปลา
ว้าว
เหมือนกุ้ง
ตัวใหญ่เลยมิน
ไม่รู้อะเหมือนกุ้ง
แฮฟิตไง
เออ เอา คนไม่รู้
ว้าว
แม่ดูดำน้ำ อยากลงไปจับ
มิน จับไหมกล้าจับไหม เรามันก็อยู่ในน้ำจืดเนาะ
ว้าย มันจับตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
จับดูสิมิน
จับดูสิกล้าไหม
มาน้องแฟนถ่ายรูปให้เร็ว
ไม่กล้า
เฮ้ยประวัติศาสตร์
ไปดูนั่นน่ะ
มาก็ยังไม่
ชี้นะดู
มันได้กินเหรอ
โอ้ มีได้ พี่ชี้พี่นิชานะดู
ก็อยากลงไปจับปลา
โอ้ย มีหอยไหม มีหอยกัน
ไม่มี
พอลงไปจับหอยไป
ไปอยากลง
เอากระยังนะไปจับหอยนะ
เบนอยากลง
ดูพี่ชี้สิมาขี่หลังขี่หลัง
มีหมาด้วย
ปลาตัวใหญ่เลย
กระลิงลงเด้อเบิ่งเด้อ
นั่นลักกระลิงลงไปนั่ง
ไปดูไหม
กอดคอดีๆ
พ่อเดี๋ยวกระลิงตก
เออแอน โอ้โอ้โอ้
โอ้ย มันจะเลิกเกินไป
ชี้ไหน ว้าวตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวจะเพิ่งเอาลงแล้ว ว้าวผู้ โอ้ยตัวใหญ่เลย
เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้
ดูพี่หนูได้ปลาตัวใหญ่แล้วน่ะ
แม่อย่าไป
โอ้
แล้วพอเจ้าก็จะลงไปเหรอ
โอ้ย มันขี้ตรมนะลูก
มันเคยตอนลงไปได้ไหมอ่ะป๊าพี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องลง
หมายถึงส้มค่อยนะ ไม่พลอยไปไหน อยากลงไปจับ
ไม่ได้ไม่ได้
ลงไม่ได้มันจะเปื้อน มันลึกมากเลยนะมันลึกมาก
น้ำลึกนะเห็นมันนั่นน่ะ น้ำลึกนะมันเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ อยากลงไปน้ำเล็ก
ไม่ได้ไม่ได้
มันขี้ตมมันจะเปื้อน
มัน ขี้โคลนมันขึ้นไม่ได้นะ
ลงไปไหม อ้าวมึงบอกอยากลง เบ้หมาเพื่อน
นั่นแหละ โอ้ยอะลงมา
เนี่ยมาดูคางคก
อะไร
เบ้หมามันเลียเท้าเบ้แล้ว
นั่นแหละถึงไม่ให้ลง
เลียหน่อยเท้าเล็กๆอะเลียหน่อย
<laughs>
ดูประวัติศาสตร์ หรือว่าจะปล่อยให้มันโตเต็มที่ก่อนแล้ว มันไม่โตวันนี้แล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ยตั๊กแตนอยู่บนหัวหมา น้ำวนน้ำวนน้ำวน เจ๊มันอยู่ตรงนี้อ่ะ เบนอยากไปดูพี่พลอย
ยืนตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่นี่เอาปลาตัวใหญ่เลยนิชา ทันไหมทันไหม
มาเล่น เออดูก่อน ไปเอามะม่วง ไปหาเก็บมะม่วง กินไหนแล้วไป ไปเก็บ
เก็บพอกุ้งบ่
บ๊ายบาย
โอ้โห
แม่ไปหาเก็บมะม่วงกันนะ
กินลูกมันเจ๊หนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
โอ้ลูกกุ้งอันนั้นนะบ่
อืม
เออเอาไปเลี้ยงไว้ได้สะอ้อ
บ่ได้แม่นลูกมันอันนี้นะลูกอันนี้กุ้งฝอย
อ๋อ
จะอ่อนมันมึงไหมคะ
อ่า เอาวันนี้พี่นิชาลอยจังเลยน่ะ เอาลงไปยืนสิ ยืนได้ ดูพี่ชิ ว่าจะได้ไหมได้ปลาไหมพี่ชิ ได้ไหม
ไหวแท้
ได้แล้วชิ โอ้ ชิเร็วมาก อุ้ย ยกโชว์หน่อย ว้าวปลาตัวใหญ่เลยพี่ชิ เก็บเลยครับใส่ถังเลย โอ้โอ้ ว้าวไปแล้วเอ๊ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยโอ้ แล้วมีแพ้หัดปลาแล้ววันนี้ ดู ปลาชนแล้ว โอ้ ชี้ไปอุ้มเลย ปาดปาดมาดูมาดู
ระวังมันหานเด้อ เลี้ยงมันเด้อ
เป็นเงี้ยงมาหำ โอ้ย
โยมสลิงค่ะใส่สลิงนะ
ป่าเพลออันนั้นน่ะ โอ้โห เข้าตัวมินเลยมิน เข้าตัวมินเลยน่ะ โอ้ยพี่เขาจะเอามาได้ไหม <laughs> โอ้ย ใหญ่ถ้าตัวชี้เลยชี้
ใหญ่มาก
โอ้ย เบ๊ะไปดูปลาก่อนดิปลาอะไรตัวใหญ่จังอย่ามาด้วยมันลงเดี๋ยวตกโคลน เดี๋ยวตกโคลน โอ้ย นี่ชี้นี่ชี้ เอาเลยชี้ เอาใครจะจับได้เขาจะจับได้
พัดลอยอยู่นะผัด
ได้ไหมอ่ะ ต้องสวิงช้อนเอา
ตัวมัน
อ๋อปลาเพื่ออ้อนน่ะน่ะ
นะ ปลาสวาย
ปลาบึก
ปลาบึกบ่นั่นน่ะ
นี่ละต้มตำม่วงพุ่น
โอ้มิน ตัวใหญ่ก็มินเลย
ได้ กระเด็นใส่หน้า
อ๋อ
เสียไปเลย
ปลาฉลาม
ว้าวมิน
ปากโซ่ปากโซ่
โอ้ โอ้
ชี้ยืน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 
ชี้ตัวเท่าชี้เลย
ยืนเลยยืน
ตัวใหญ่ก็มินแล้ว โอ้โห โอ้ ดวม โอ้
เล่าในละบันนี้
โอ้ มินไหน พวกเอา
สวยนะว่ามีสวยว่า
ไหน มันลบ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  อันนี้ดู
ส่งรูปมาชี้เธอนะเด้อ ที่จะถ่ายตะกี้นะ
โอ้ โอ้สองคนหามเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งไป
พวกเราได้เอ
ม่วนจะรู้นะ เดี๋ยวตัวมอง
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยวพ่อให้ดู เอ้าดู
ลูกมันตัวนี้
โอ้ย ตัวใหญ่เลย
เอาไปค่ะ
เอาลงไปน้ำหัวมัน้
โอ ย
ปลาอย่างสัน
โอ้ทำไมพี่อนุจับ
ไปชกบ่ไปชกบ่ คือปลาวันจันทร์บ่ไปชก
<laughs>
ที่ชกเลย น้อยจ้อย
กระโดดมา
ไปว่าเถอะเลยบ่
ปลาหัวแข็งบ่
อันนี้ปลานิ่มหรือปลากระโห
เห็นไหมมินปลาตัวใหญ่ก็มินเลย <laughs> มิน
ปลาบ่นี่ถ้าสิตายปลาหน่อยก็สิตายปลาใหญ่
โอ้ย
ยายา
ฮะ
เอาอังเปางี้เฮ็ดหยัง
มันอ่ะ
บักอังเปา บอก
มันอะปักเดียว
ปักแล้ว
ปากเหมือนมีเลือดอะ
ขนาดตกใจ
เหมือนมีเลือด
ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไป
เขาเลี้ยงไว้
ฉันเคยเจอแบบนี้อยู่นะบ้านน้องเขาอยากได้มีด
อ้าวเขาเลี้ยงกุ้งด้วยเหรอ
อืม
เขาอยากได้มีด
ตำมันก็ตีมันมาสิบ่ยานเนาะมันตัวใหญ่ปานนี้
เหมือนปลาฉลาม
ตำมันเนาะ
เอานอนเธอหน้าท่าบ่
โอ้ย เราได้ดูดน้ำอีเธอนึงกันแล้ว
ปล่อยซะก่อนเนาะมันจะกินเนี่ยเอาขึ้นมาเนาะ
มันไปที่เรือนน้ำจืน
ว้าย
โคตรใหญ่
เอาในมีนมาถ่าย
เออ
น่ารัก
น่ารัก
น่ารัก แต่มันน่ารักนะหน้ามันอ่ะ แต่ว่ากระตัวมันไม่น่ารักนะ
มาเร็วมีนมาถ่ายเร็วนี่ใครจะสูงกัน
หนึ่งสอง อันนี้คือ